ไม่มีเวลาตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้าทำยังไงดี คลิปนี้บีมีคำตอบนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง the glow up digital นะคะ วันนี้บีมีเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ หรืออยากวางแผนคอนเทนต์ไว้นะคะ แล้วก็ตั้งโพสต์ล่วงหน้าให้ Facebook แชร์ให้กับเราเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆวันนี้จะเป็นอะไรไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะให้เราโหลดแอป Creator Studio มานะคะ เพื่อนๆทุกคนโหลดใน Google Play หรือว่า App Store ก็ได้นะคะ จะเป็นแอปของ Facebook นะคะที่ไว้ใช้จัดการในการโพสต์คอนเทนต์ต่างๆนะคะ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะคะ เพื่อนๆให้เราเข้ามาที่แอปนี้นะคะค่ะตรงนี้ให้เราล็อกอินที่ Facebook ปกติของเราเลยนะคะ ที่เราเป็นเจ้าของเพจนะ ก็ใช้ Facebook ปกติเลยนะคะโอเค ทีนี้บีจะมาสอนการโพสต์แบบง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆกดขวาบนตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปของดินสอตัวนี้ค่ะ เป็นรูปของการโพสต์เนาะ การโพสต์ก็จะมีประมาณ สามสี่ แบบนะคะ เช่น อันแรกก็จะเป็นวิดีโอเนาะ มี photo มีไลฟ์สด แล้วก็ข้อความธรรมดานะคะเพื่อนๆ วันนี้บีจะลองโพสต์แบบรูปภาพแล้วกันนะคะ โอเคนะคะบีจะเลือกรูปนี้แล้วกันนะคะ ให้เพื่อนๆก๊อปมาได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่ในส่วนของตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้บีก๊อปมาแล้วเนาะ เสร็จแล้วพอใส่ปุ๊บเนี่ยค่ะ ให้เรากดมาที่ back นะคะ ถ้าเราดูรูปแล้วก็แคปชั่นเสร็จแล้ว ถ้าเราโอเคแล้วก็กด next ต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการโพสต์นะคะว่าโอเคเราจะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ให้เรากดตัวนี้นะคะก่อน Public เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี สาม ตัวเลือกนะคะ ก็คือให้โพสต์ตอนนี้เลยนะคะหรือว่า schedule เนาะหรือว่า save draft ไว้ก่อน save draft อันนี้เราสามารถแก้ไขได้นะคะ ส่วน schedule ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถกำหนดเวลาในการตั้งโพสต์ได้ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะก็คือเราไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอตลอดค่ะเพื่อนๆเราสามารถตั้งเวลาโพสต์ได้นะ อันนี้ค่ะเราก็ตั้งวันเวลาของเราได้เลยนะ เช่น B สมมุติว่า B อยากเปลี่ยนเป็นช่วงสองทุ่มแล้วกันนะอ่าอันนี้คือวันนี้ช่วงสองทุ่มนะคะ บีจะให้ Facebook โพสต์ให้นะคะ เสร็จแล้วพอเราตั้งเสร็จแล้วปุ๊บอะค่ะ เพื่อนๆกด schedule ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ Facebook เขาจะตั้งให้เรานะคะว่าวันนี้เนี่ยโพสต์นี้จะแชร์วันที่เท่านี้เท่านี้เวลาเท่าไหร่เหมือนที่เราตั้งไว้เลยนะคะก็คือช่วงสองทุ่มนะ ให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดมาตรง schedule ตัวนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่ะจะเป็นโพสต์ที่เราตั้งแชร์ไว้นะคะ หากเราอยาก edit เพิ่มเติมก็กดตัวนี้ได้เลยนะคะ กด edit post นะ พวกแคปชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็กด save นะคะ หรือเราอยากเปลี่ยนเวลานะคะ เพื่อนๆก็เปลี่ยนเวลาได้เหมือนกันนะคะนะคะเลื่อนไปเลื่อนมาอะไรต่างๆนะอ่ะเป็นหกโมงแล้วกันสมมติเนาะเรา confirm นะคะ Facebook ก็จะเปลี่ยนเวลาให้เลยนะคะ อันนี้ก็คือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตั้งโพสต์นะคะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ แค่มีแอปนี้แอปเดียวจบนะคะ เป็นแอปที่ Facebook เขาให้เราเอาไว้มอนิเตอร์ในส่วนคอนเทนต์นะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโพสต์ การแชร์ การอะไรต่างๆ ก็จะง่ายกว่าในส่วนของการไปดูที่หน้าเพจเนาะ จริงๆแล้วที่หน้าเพจก็โพสต์ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่สามารถ schedule เวลาได้ใช่ไหมคะแต่ตัวแอป Creator Studio เนี่ยค่ะก็จะช่วยเราในเรื่องของการจัดการเวลาใช่ไหมการโพสต์ต่างๆนะคะสำหรับบีเองเนี่ยโอ้โหง่ายมากเลยนะคะแล้วก็ชอบมากค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่หน้าจอตลอดเนาะแต่คอนเทนต์ก็ยังขึ้นทุกวันนะคะหวังว่าคลิปที่พี่แชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะหากใครที่ไม่ชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ